สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโรงพยาบาลปิยเวชตั้งโต๊ะแถลงปมดราม่าเดือดไล่ณวัฒน์ออกจากโรงพยาบาลจากกรณีที่ทางด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊กร่ำไห้ปล่อยโฮหลังมีนายแพทย์รายหนึ่งได้โทรเข้ามาแจ้งว่าให้เจ้าตัวออกจากโรงพยาบาลโดยด่วนล่าสุดทางด้านโรงพยาบาลปิยเวชไม่รอช้าจะแถลงข่าวถึงกรณีดราม่าดังกล่าวทันทีโดยได้ชี้แจงไว้ดังนี้ ขอความร่วมมือไปยังผู้ป่วยทุกท่านที่มีอาการดีขึ้นถ้าสามารถกลับไปพักที่ hospitel ของปิยเวชต่างๆได้ก็ยินดีจะให้กลับไปพักฟื้นที่นั่นหรือที่บ้านแต่การสื่อสารอาจทำให้คลาดเคลื่อนระหว่างรองผู้อำนวยการและคนไข้เลยเป็นไปตามกระแสข่าวที่ผ่านมาส่วนขณะนี้นายแพทย์ได้ขอพักร้อนหลังจากเกิดเรื่องไม่สบายใจและเหนื่อยจากการทำงานโควิดมานานร่วมปีหากครบพักร้อนจะกลับมาทำงานตามเดิมทางโรงพยาบาลไม่ได้มีการไล่ออกแต่อย่างใดหลังจากที่ได้มีการพูดคุยระหว่างรองผู้อำนวยการทางเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรคุณณวัฒน์ได้พักรักษาในโรงพยาบาลปกติแต่เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ 22 นาฬิกาได้รับโทรศัพท์จากคุณณวัฒน์โทรเข้ามาพูดคุยในลักษณะที่อยากจะกลับไปพักที่บ้านด้วยความสมัครใจของตนเองที่จะขอกลับบ้านผมก็อนุญาตหลังจากได้ดูประวัติการรักษาสามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้โดยใช้แพทย์ชุดเดิมรักษาติดตามอาการเรื่องอื่นๆไม่มีประเด็นสรุปคุณณวัฒน์ได้ขออนุญาตกลับบ้านแล้วเดินทางออกจากโรงพยาบาลเมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันนี้ส่วนเรื่องที่รองผอ.ต้องเป็นคนแจ้งเนื่องจากเราแบ่งหน้าที่กันเรามีเคสคนไข้เยอะแพทย์ที่รักษาทราบนโยบายเมื่อทุกโรงพยาบาลเมื่อคนไข้ดีขึ้นในขณะที่ผู้ป่วยล้นแบบนี้จะต้องขอความร่วมมือทุกที่ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดเราขอความร่วมมือจากคนไข้อยู่แล้วเนื่องจากลดความเสี่ยงของแพทย์เพื่อดูอาการของคนไข้แล้วแต่แพทย์และคนไข้ตกลงกันเรื่องที่ตัดสินใจให้กลับไปรักษาที่บ้านเนื่องจากประเมินด้วยการวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วซึ่งสูงพอกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แต่ก็ไม่ได้ดี 100% แต่ก็อยู่ในระยะที่ปลอดภัยเรื่องค่าใช้จ่ายคุณณวัฒน์ใช้ประกันสุขภาพของตนเองในการจ่ายเรื่องการไลฟ์ของณวัฒน์ตามนโยบายเราดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเนื่องจากคุณณวัฒน์ไม่สบายอาจทำให้ไม่สบายใจทางโรงพยาบาลยืนยันไม่เอาเรื่องไม่แจ้งความแต่ตามกฎไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปในโรงพยาบาลซึ่งเป็นกฎทั่วไปแต่ในห้องส่วนตัวโรงพยาบาลไม่ได้ออกกฎห้ามโดยตรงแต่การพาดพิงองค์กรหรือบุคคลที่3ต้องรับผิดชอบแต่ทางโรงพยาบาลพยายามหาทางให้เรื่องจบลงด้วยดีทางโรงพยาบาลก็ยังติดตามอาการให้หายดีแต่เรื่องความขัดแย้งกับคุณหมอวิชัยอันนั้นเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณหมอวิชัยว่าจะดำเนินการหรือไม่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ